หยุดก่อนครับเพื่อนๆที่กำลังคิดจะซื้อมือถือมือ 2 ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ นั่นเองนะครับเพราะในคลิปนี้เนี่ยมีข้อควรระวังใหม่ล่าสุดที่นายตึงหนืดอยากเอามาเตือนกันนะครับเพราะในตอนนี้นะครับในตลาดมือถือมือ2เนี่ยมีเครื่องติดเงินผ่อนนะครับถูกปล่อยออกมาขายนั่นเอง และถ้าเพื่อนๆซื้อเครื่องติดไฟแนนซ์ติดเงินผ่อนแบบนี้ไปใช้นะครับพอถึงเวลาค้างชำระเครื่องมันจะล็อกทันทีเลยนั่นเองนะครับอย่างในข้อมูลที่นายตึงหนืดทราบในตอนนี้ก็จะมีด้วยกันอยู่ 3 แบรนด์นะครับก็จะมี Oppo Vivo Xiaomi นั่นเองนะครับและที่รู้ไหมอีกหนึ่งแบรนด์นะครับทาง Samsung เนี่ยก็มีแบบเงินผ่อนเหมือนกัน แต่จะเป็นไฟแนนซ์ของ Samsung นั่นเองนะครับตรงนั้นจะสังเกตง่ายหน่อย และในคลิปนี้นะครับนายตึงหนืดมีวิธีการเช็คนะครับว่ามือถือเครื่องไหนเนี่ยเป็นมือถือติดไฟแนนซ์เงินผ่อนนั่นเองนะครับวิธีการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมกำลังดูเครื่องมือ 2 จากแบรนด์เหล่านี้อยู่เนี่ยนายตึงหนืดอยากให้ขอเลข IMEI จากผู้ขายนะครับมาเช็คกับช่องทางดังต่อไปนี้นะครับเพื่อตรวจว่าเป็นเครื่องติดเงินผ่อนหรือเปล่านะครับซึ่งอย่างเลข IMEI เนี่ยมันคล้ายๆเลขประจำตัวมือถือนั่นเองนะครับเวลาที่เราไปซื้อเครื่องมือ2เนี่ยเราสามารถสอบถามกับผู้ขายได้นะครับเพื่อเอามาเช็ค ถ้าเขาบริสุทธิ์ใจนะครับเขาจะต้องส่งเลข IMEI มาให้เราเช็คกับ call center ทางไฟแนนซ์ต่างๆนั่นเองนะครับโดยเจ้าเลข IMEI ตัวนี้เนี่ยโดยปกติแล้วมันจะอยู่ที่หลังกล่องมือถือครับแต่ถ้าเขาหาเลข IMEI ไม่เจอจริงๆ หากล่องไม่เจอจริงๆนะครับให้เข้าไปที่มือถือนะครับกดเข้าไปที่แอปพลิเคชันการโทรนะครับแล้วพิมพ์ดอกจันสี่เหลี่ยม06สี่เหลี่ยมนะครับเพียงเท่านี้เลข IMEI ของมือถือเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาทันทีนั่นเองนะครับเขาจะได้เอาเลขนี้มาบอกเรานั่นเองนะครับหลังจากเราในฐานะผู้ซื้อถ้าได้เลข IMEI นี้มาแล้วนะครับให้เราเอาเลข IMEI นี้นะครับไปสอบถามกับบริษัท SG Capital นะครับโดยจะมีช่องทางติดต่อด้วยกัน 2 ช่องทางนะครับก็คือผ่าน Line แอดนะครับกับผ่านเบอร์ call center เดี๋ยวนายตึงหนือจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากให้แน่ใจกว่านั้นอีกนะครับอาจจะโทรไปเช็คที่เบอร์ call center ของแบรนด์นั้นๆนะครับก็สามารถโทรเข้าไปสอบถามแจ้งเลข IMEI ตรงนี้ให้เขาเช็คได้นะครับว่าเครื่องนี้เนี่ยเป็นเครื่องติดเงินผ่อนหรือเปล่านะครับแล้วถ้าเช็คกับบริษัท SG Capital แล้วเช็คกับแบรนด์มือถือแล้วพบว่าไม่ติดเงินผ่อนเนี่ยก็สามารถซื้อได้อย่างสบายใจแล้วนั่นเองนะครับเพราะไม่อย่างนั้นถ้าเป็นเครื่องติดเงินผ่อนเราซื้อมาใช้งานสักพักพอถึงรอบชำระแล้วคนที่เขาขายให้เราเขาไม่ได้จ่ายเนี่ยมันจะขึ้นล็อกทันทีใช้งานมือถือไม่ได้เลยนั่นเองนะครับแล้วมาเพิ่มเติมกันอีกหนึ่งแบรนด์นะครับสำหรับแบรนด์ Samsung นะครับของ Samsung เนี่ยจะง่ายหน่อยเพราะว่าเป็นสินเชื่อกับทางเขาเองนะครับ Samsung Finance นั่นเองซึ่งก็ทำคล้ายๆกันเลยครับก็คือขอเลข IMEI จากผู้ขายนะครับแล้วเราก็เอาเลข IMEI นั้นโทรไปเช็คกับ call center ของ Samsung นั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวเบอร์ติดต่อผมจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับและอีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญของมือถือที่ติด Finance ของ Samsung เนี่ยคือในมือถือเครื่องนั้นเนี่ยจะมีแอปพลิเคชัน Samsung Finance ขึ้นเป็นสัญลักษณ์แบบนี้เลยนะครับสมมุติเพื่อนๆไปซื้อแบบนัดรับเจอหน้ากันเนี่ยก็สามารถเข้าไปเช็คในเครื่องได้เลยว่ามีแอปนี้หรือเปล่านะครับถ้ามีแอปนี้เนี่ยแปลว่าเป็นเครื่องติดไฟแนนซ์แน่นอนนั่นเองนะครับและนี่ก็คือข้อมูลที่นายตึงหนืดเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆระวังกันนะครับสำหรับใครที่กำลังจะซื้อมือถือมือ2นะครับและยิ่งมือถือมือ 2 ที่ถูกมากๆต้องเช็คดีๆนะครับเราจะได้ไม่ถูกหลอกนั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไป ฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับและเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ